สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ความแค้นแห่งดวงดาว
ชัยชนะ
ถอนออกร้อง ความแค้นแห่งดวงดาว
ชัยชนะ
ถอนออกร้อง ความเผ็ดมาแล้ว ความแค้นแห่งดวงดาว
ชัยชนะ
ถอนออกร้อง ความแค้นแห่งดวงดาว
ชัยชนะ
มาแล้ว ถอนออกร้อง ความแค้นแห่งดวงดาว เห็นหรือเปล่าว่าตอนนี้ฉันเป็นยังไง